เฮ้ยเจอแล้วเนี่ย
ลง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 
โลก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 เจอแล้ว โอ้ยโยกุเซมา
เอาละครับสวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่ผม KIA TVP แล้วก็ช่อง
โลเลยครับผม
Shinobu นะครับ ช่องพี่เอ็มนะครับ วันนี้เราอยู่ใน Roblox วันนี้เราจะมาเล่นเแบบสงคราม
โอ้เชี่ยจอดำ
เวท
พี่เอ็มอะไรกูชื่อ Shinobu Shinobu เว้ยกูชื่อ Shinobu
โอเคครับโอเคครับเชียร์เชียร์นบุ Shinobu ครับ
เฮ้ยไอ้กล้ายิงเพื่อนไม่ได้นะเว้ยยิงยิ่งยิงยิ่งเพื่อนเลยยิ่งจอดำเว้ย
ใช่เหรอไหนดูสิ
เออลองยิงกูดิลองยิงกูดิ เห็นปะ
ใช่
มึงจอดำปะ
ดำ
<laughs> อีกโซ่
ไปเถอะไปเถอะพี่โคตร
นี่คืออะไรอ่ะกล้าก็ไม่เคยเล่น
ขึ้นรถไปดิครับ ผมก็ไม่เคยเล่น
ไป เลยครับ นี่คือเกมสงครามเวียดนาม
ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันครับ
เอาเอาเอาไอ้เชี่ยลงไปไปเร็ว คนขับไปเลย
go go
go go go
อ๋อมันมีขนาดการกระสุนด้วยอะพี่
ตอนนี้เราจะไปยิง ใช่เหรอใช่หรือเปล่าขี้โม้อ่ะมีเสื้อด้วย
เลื่อน เลื่อนเลื่อนเลื่อนมาซ้ายเมาส์เมาส์ขวาลงอะพี่
ซ้ายเมาส์ ซ้ายเมาส์ขวาลง
มาเลื่อนเลื่อนลงก็ได้อะมันมันจะมีเปลี่ยนไปอะจากศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ห้าห้าเป็นศูนย์จุดเท่าไหร่นี่แหละ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ซึ่งมันไม่ช่วยอะไรเลย
เจ๋งว่ะ แล้วเราจะขับไปไหนไอ้นี่คนมันขับเองนี่หว่า
ใช่เนี่ย อู้อู้ถึงแล้วอเมริกา
อู้
อู้ทงอเมริกา
อู้
ทงอเมริกา
โอ้ my god
อเมริกาอู้
what's that Who who are you
เช็คก่อนวีวีเซฟ
อุ้ยอันนี้เฮ้ย
ขอให้พระเจ้าคุ้มครอง
กล้า โอ้โหดูดิรับคนเต็มเลย
อู้อู้อู้ อู้จ่าจ่าเขา
อู้ อะไรอ่ะรถเอียงเฉยเลยสัตว์นี่เหรออำนาจของคน
Thank God we save we lost so อะไรวะเนี่ย
อุ้ย แล้วมึงจะขับจนทำไมเนี่ย
Sorry
น่าจะมี sniper นะเว้ยยิงแม่งให้หมดเลยเอ้าเชี่ยใครยิงแล้ววะ
ผมก็ไม่รู้ดิ อู้ เตรียมเตรียมไว้ก่อน หน้าอันรอเราโอ้โอ้
ตาวา victory
ฮะ อะไร กันนี่
we have one is
We have one
ไม่ทันทำอะไรเลยอ่ะ
เอ้าเราเลยน่าสงครามแล้วเหรอ
เออแค่ขับรถไปเนี่ยนะ
ว่าซ่าน
What แล้วมีปืนไว้ทำไมกูไม่ได้ยิงอะไรเลย
งั้นพวกเราไปสองคนเถอะพี่ไปะ เราเราไปสองคนกันดีกว่าดีกว่า
เชียร์รถไหม
เราไปกันสองคน
ใครยิงกูวะเนี่ย
ผมก็ไม่รู้อ๋อสงสัยสงครามมันอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าพี่มันอยู่ตรงไอ้ตรงที่พวกมันยึดยึดไปอะปะ รถรถสองคันรถสองคัน
พี่ไปแล้วพี่ไปแล้ว
อ๋อ งั้นพี่นำไปก่อนเลยผมกำลังตามไป อืม
เดินเลยน้องไปเจอกันที่ทางช้างเผือก
อื ม อืม น่าต้องเรียบไว้อาจจะ โอ้มันไปคนละทาง
เฮ้ยกูเจอเป้าหมายศัตรู
อืมอืม
อยู่นี่นี่เอง
ไปคนละทางอย่างนั้นเหรอ
อยู่ตรงนี้ไงทุกคน Attack
โอ้เขาไปคนละทางแต่เขามันช้ากว่าเดิมด้วยโอ้แม่เจ้า
เออ เอาเพื่อนมึงพากูไปไหนเนี่ยเฮ้ยมึงพาไปไหนเนี่ย ที่เดิมนี่หว่า
Soldier Soldier เออไปไหนเนี่ยเอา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 
ไปไหนอ่ะ
เอา เอาผมมาถึงฐานฐานผู้ก่อการร้ายแล้ว
คือ เฮ้ยเจอแล้วเนี่ยขับ
ลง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  ลง
โลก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 เจอแล้ว
ลงลง
ยิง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 พวกเดียวกันเนี่ยหมดอะ นี่มันพวกเดียวกันใช่ไหมเนี่ย
ลงลง
ไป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 พวกโง่ไปไป
ไปไป
ไป
ไปไป
คนยิงคนยิงไอเวนนี่มันยิงกันเองไอโง่มันยิงกันเอง
อ้าวนี่มันพวกอเมริกาเราเราเป็นเวียดนาม
กูจะตาย ไม่ไอ้เหี้ยมันยิงกันเองเนี่ยไอ้สัตว์กูจะตายพวกมึงยิงกันเองเนี่ย
<laughs> อ๋ออเมริกาเข้ามาได้ไงที่นี่เป็นตอนอเมริกา อู้ The kill the kill the tag machine
เออ
Reloading
หนาวเว้ย ไม่มีอะไรเลยสัตว์
อืม อืมซุ่มด้วยซุ่มด้วยซุ่มซุ่มซุ่ม ปลอดภัยพี่นี่เสือเสือหมอบใต้น้ำ
กดนอนยังไงวะกะ
กดตัว X ครับ ผมก็พยายามศึกษาอยู่เหมือนกันกด
เย้
C ย่อ X หมอบลงเลย เสือหมอบใต้น้ำ
กล้าดูพี่ดิเห็นพี่ปะ
ไหนอะ
พี่อยู่กลางถนนเลยทางสะพานอ่ะ
อ๋อ
หายแล้ว sniper แน่เลย
โอเคแล้วเดี๋ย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 ว รถเขาบุกมาแล้วเราก็ต้องบุกหน่อย อืมอืม
เริ่มเห็นเป้าหมายแล้วรายงานสถานการณ์เปลี่ยน
มันไซ มันไซเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันเวียดนามไม่ไม่ใช่ญี่ปุ่นนี่หนู
กระสุนวิถีมายิงมากมองไม่เห็นหาเหวอะไรเลย
เอาคือ พวกมันยิงแม่นเกินไป
เหมือนไม่ยิงแม่นไว้กล้ามันสาดมั่วไอ้เหี้ย
ไปไปไปบุกเข้าไป
บุกอยู่เนี่ย อยู่ไหนไอ้กามอยู่ไหน
ผมอยู่ถนนครับอยู่ตรงป่าไม้เลย
กูอยู่ทับหน้าเลยเนี่ยกูอยู่คนหน้าสุดเลยเนี่ย ไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใด คือแบบกูวิ่งมานานมากแล้วไอ้เหี้ย วิ่งมานาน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 
ผมบ่ได้ขึ้นรถครับ
กูวิ่งมานานมากเลยบอกเลยนะว่าถึงทางมันแล้ว กูวิ่งมาจนถึงฐานแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ก็พี่วิ่งไปก่อนเนาะผมวิ่งตามทีหลัง
หาได้จริง
เฮ้ยอเมริกา เฮ้ยไม่ไม่ใช่ หืม หืม โอ้โหโอ้โห
ไอ้สัตว์มันตัดมาใช่ไหม
Let's go พี่ รถทหารอเมริกากำลังมาแล้วพี่ดักซุ่มเลย
We'll split up here. One four one three, you take left.
โจรป่าโจรป่า อืมพวกพวกมันรู้พวกมันรู้ attack มาตายซะอืมตายไว้
คือคือกูไม่รู้ยิงใครเลยไอ้สัตว์ไม่มีใครให้กูยิงมีแต่เพื่อนให้กูยิงเนี่ย
<laughs> ใจเย็นพี่ อย่าเพิ่งฆ่ากันเอง
คือกล้ากูวิ่งไปถึงฐานแล้วเว้ยยังไม่เจอใครสักคนเลยสัตว์
พวกผมดักอยู่นะพี่ ดักเป็นกองโจรเนี่ย
คือกูวิ่งมาถึงฐานมันทำไมวะเนี่ยไอ้เหี้ยแต่เมื่อไม่มีตัวเหี้ยอะไรอยู่นี่เลยเนี่ย
ยิงมันเข้าไป
ดาบิช
ยิงมันเข้าไป
โอโกโรกุโกชิโร่
เฮ้ยเสียงนี้เสียงเสียงที่คุ้นเคย
ตุติตุติ ตุเบ ตุซีโบอุเซ อีกิบิเวกา โอโกโรโรโรมึงวิ่งไปทำไมไม่มีเหี้ยอะไรตรงนั้นนะกูเลยวิ่งกลับมา
ตื่นตื่นตื่น ตื่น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 หน่วยคอมมานโด
ตื่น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 ไม่มีอะไรเลยสัตว์เหมือนกูมาวิ่งรอบสนามเล่นเล่นเนี่ย เหี้ยกูว่าจบตอนนี้เราไปเล่นเซิร์ฟโปเกมอนไหมกล้าไหมไอ้เหี้ย
ผมผมก็ว่างั้นแหละ บุกเข้าไป
ไปจับโปเกมอนในโลก มึงยิงกันเองทำไมนี่ ยิงกันเองทำไมนี่ เฮ้ย ขึ้นด้วยขึ้นรถด้วย
นำไปกันระบบผม
เฮ้ยขึ้นได้ไงวะไอ้สัตว์โคตรเตี้ยไปกู
พี่เอ็มไปนั่งทำอะไรตรงนั้นอ่ะ นั่นมันรถทหารอเมริกานะ ไปมั่วแล้วพี่
กูไม่รู้ว่ามันจะชนกูเลยกระโดดแล้วกูอยู่กูมาติดล้อหลังเฉยเลย
อะไรนะ อืม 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 เอาละครับก็จบคลิปเพียงแค่นี้ไว้นะครับ
เจ็บใจ คนรักโดนรังแกข้าจะเผาเมืองแปร ให้มันวอดวาย